สวัสดีครับ ผมนายเมธัส บุญสมบัติ รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองห้า วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Secondary Dominant เชิญฟังได้เลยครับ
ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Secondary Dominant นะครับ โดยเราจะมาพูดย้อนไปอธิบายของเรื่อง Dominant ก่อนนะครับ Dominant คือโน้ตหรือคอร์ดลำดับที่ ห้า ของสเกลนั้นๆ ทำหน้าที่ส่งกลับไปที่คอร์ดที่ หนึ่ง หรือคอร์ดต่างๆของเพลงหรือสเกลนั้น ตัวอย่างคีย์ F ตามรูปภาพครับ Dominant ของคีย์ F คือคีย์ C นะครับ และคอร์ด Dominant ผมจะยกตัวอย่างมา ห้า อย่างนะครับ คือ Dominant เซเว่น คือ Major บวกกับ Minor ครับ Minor เซเว่น คอร์ด Major เซเว่น ก็คือ Major บวกกับ Major เซเว่น คอร์ด Minor เซเว่น คือ Minor บวกกับ Minor เซเว่น คอร์ด Half Diminished เซเว่น ก็คือ Diminished บวกกับ Minor เซเว่น ครับ และคอร์ด Full Diminished เซเว่น คือ Diminished บวกกับ Diminished นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Secondary Dominant ครับ Secondary Dominant คือคอร์ดนอกคีย์ที่ใช้ในการส่งไปหาคอร์ดในคีย์หลักครับ เพื่อทำให้เพลงดูมีลูกเล่น มีมิติมีอารมณ์มากขึ้น จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบคือ Dominant เซเว่น Half Dim เซเว่น และ Full Dim เซเว่น ตามรูปนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างของคอร์ดนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นวิธีหา ห้า เซเว่น ของ ห้า โดยยกตัวอย่างของคีย์ A นะครับ คีย์ A จะนับไปหาลำดับที่ ห้า ของตัวมันครับ จะได้คีย์ E และตรวจสอบคีย์ signature ของคีย์ E ก็จะประกอบไปด้วย F sharp C sharp G sharp แล้วก็ D sharp ครับ จากนั้นให้นับ E ขึ้นไปอีก ห้า ลำดับ ก็จะได้คีย์ B นะครับ ก็จะได้คอร์ด B D sharp F sharp แล้วก็ A ครับ จะเรียกคอร์ดนี้ว่า B เซเว่น ครับ ต่อไปจะเป็นวิธีหา Half Dim Seven ของสองนะครับ โดยยกตัวอย่างของคีย์ A คีย์ A จะนับไปหาลำดับที่สองของตัวมันนะครับ ได้ B แล้วให้ตรวจ Key Signature ของ B ครับ ประกอบไปด้วย F sharp C sharp G sharp D sharp แล้วก็ A sharp นะครับ จากนั้นนับ B ขึ้นไปอีกเจ็ดลำดับ หรือนับถอยลงมาครึ่งเสียงนะครับ จะได้คีย์ A sharp ครับ A sharp half dim seven นะครับ ก็จะได้คอร์ด A sharp C sharp E แล้วก็ G sharp ครับ และอันสุดท้ายครับ เป็นวิธีหา full dim seven ของหกครับ โดยยกตัวอย่างของคีย์ A ครับ ก็จะนับหาลำดับที่หกของตัวมันนะครับ ได้ F sharp ครับ ให้ตรวจ Key Signature เหมือนกันครับ ของ คีย์ F sharp ก็จะประกอบไปด้วย F sharp C sharp G sharp D sharp A sharp แล้วก็ E sharp นะครับ จากนั้นให้นับ F sharp ขึ้นไปเจ็ดลำดับครับ หรือนับถอยลงมาครึ่งเสียงครับ จะได้คีย์ E sharp full dim seven ครับ ก็จะได้คอร์ด E sharp G sharp B แล้วก็ D ครับ ต่อไปจะเป็นการทำเอา Secondary Dominant ไปใช้ในเพลงครับ